บักพริกสุกแล้วพี่น้อง เก็บบักพริกก่อน เก็บกินหมดปีพี่น้อง บักพริกต้นนี้ ดกคัก เก็บกินหมดปี บ่ต้องไปซื้อ ข้อยก็กินบ่ได้หลายพี่น้อง กินเทื่อละหน่วยข้อยก็เผ็ดล่ะ บักพริกอันนี้เผ็ด เผ็ด เผ็ดเป็นตาหน่าย มันแม่นข้อยกินบ่กินเผ็ดเองดอก แต่หน่วยใหญ่ๆ พริกอิหยังบ่ ข้อยก็บ่ฮู้ ข้อยซื้อมาแต่ต้นน้อยๆ อยู่พุ้นมาปลูก ถ้ามีสองสามใบพุ้นพี่น้อง จนว่ามันเป็นหน่วย ข้อยก็เก็บกิน เก็บกินกับปลาแดกส้มปลาน้อยไปซั้นล่ะพี่น้อง ข้อยเฮ็ดส้มปลาน้อย ข้อยก็เฮ็ดกินเองเด้ แต่หน่วยใหญ่ๆ ตะโปะเอเปะ เผ็ดคือตาย ยังเต็มต้นอยู่พี่น้อง ดอกยังกากซากอยู่คือเก่าอยู่ เบิ่งหน่วยมัน มันสมบูรณ์ หน่วยมันสิบ่เป็นอันเรียบดอกพี่น้อง มันสิเป็นกุกๆ คักๆ อันนี้ปาปริก้านี่พี่น้อง พันธุ์สีเหลืองกำลังสิสุก พันธุ์สีเขียวข้อยกินไปหมดแล้ว แต่ว่าอันนั้น คันมันเป็นหน่วยขึ้นนี่ ถ้าเฮาบ่เก็บหน่วยมันออก มันสิบ่ มันห่วงเด้พี่น้อง มันสิบ่ขึ้นอีก มันห่วง มันสิบ่เป็นหยังขึ้นเลย นอกจากเฮาสิเก็บหมากมันออกหมดแล้ว มันจั่งสิเป็นหน่วยอีก บักเขือเทศพันธุ์ใหญ่ข้อย บักเขือเครือ ก็สุกแหน่แล้ว เอาเก็บไปกินแหน่แล้วพี่น้อง อันนี้พันธุ์น้อย เบิ่งติล่ะพี่น้อง ต้นเดียว มันแตกออก ข้อยบ่ได้เอาแนวมาสักมันว่ะ คร้านเฮ็ด ปล่อยแม่มันไว้จั่งซี้ล่ะ หน่วย ขยันก็อยู่ที่ไหนก็ไม่อดตายพี่น้องเอ้ย ซื้อแต่แนวยามจำเป็นเฮาซื้อได้ ยามแนวบ่จำเป็นเฮาก็บ่ไปซื้อ เฮาก็ปลูกกินได้ เฮาก็ปลูกกิน สุกหวานหวานนี่พี่น้อง หวานคือหยังนี่ เต็มต้นอยู่ พู้นน่ะ เบิ่งหน่วยมันพี่น้อง หน่วยเป็นฝันๆ อยู่ พางากองอยู่พี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ พางากองอยู่ เก็บกินอยู่หมดปีพี่น้องเอ้ย ผักไส้เทียนข่อย เบิ่งบักถั่วข่อยพี่น้อง ย่อยยำยางอยู่พู้น สี่ห้าต้นนี่ละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าต้นนี่ละพี่น้อง เก็บกินอยู่บักกะยะ พี่น้องเบิ่งพู้น พู้นน่ะ หน่วยมันย่อยยำยางอยู่พู้นพี่น้อง ใหญ่แล้วก็มี เขาก็เก็บไปกิน พู้นน่ะ ถ้วนหนึ่ง ถ้วนหนึ่งบ่น้อยๆ ย่อยยำยางนี่พี่น้องเอ้ย พู้น พู้น หน่วยอากลากอยู่ มันข่อยเว้าเป็นเด้ พู้น บ่หาแต่ปลูกหลายดอกพี่น้อง ปลูกใส่กระถาง ฉลาดเฮ็ดกินเฮ็ดอยากมันก็บ่อึดกิน นี่ สองต้นนี่ก็กินลงไปพี่น้องนี่ บักถั่วนี่ กำลังเป็นดอกขึ้นอีกอยู่นี่ ข้อยปลูกไว้สองในเท่านั้นแหละพี่น้อง สองในเท่านั้น ข้อยไปซื้อมาตั้งแต่ซื้อมาเฮ็ดของหวานแล้วข้อยก็เอามาปลูก ข้อยจ่งไว้ให้เก้าใน 10 ใน ข้อยก็เลยมาเอาลง มันเป็นบักถั่วพุ่ม บ่แม่นบักถั่วค้างดอกพี่น้อง ถั่วพุ่ม โหระพาข่อย พู้น หัวสิงไคข่อยกำลังแตกพี่น้อง พู้น แตกว่าซั่น จั่งงามๆ อันนี้ผักชี ผักชีป้อมนี่พี่น้อง ผักชีป้อม เป็นดอกแล้ว ข้อยเอาไว้ถ้าเอาแนว ข้อยเก็บกินไปกระถางสองกระถางแล้ว เอาไว้ถ้าเอาแนวพี่น้อง งามคัก ไว้ถ้าเอาแนวพี่น้อง ถ้าหว่านปีหน้า หันมาเบิ่งดอกไม้ข่อยบัดนี้ งามคือหยังพู้น ดอกไม้ พี่น้อง งามคัก แต่ของกินน่ะพี่น้อง ผักบัวนั่นข่อยเอามาแบ่งออก ผักบัวก็เก็บกินอยู่หมดปี บ่ได้ซื้อดอกพี่น้อง อันนี้บักเลนดิสพี่น้อง บักเลนดิสกำลังสิลงหัว สำปีสำพันเด้พี่น้อง อยู่ในนี่นี่ ผักชีป้อม หว่านถิ่มไว้มันก็ขึ้น จนลืม อันนี้ก็ต้นบักหุ่งก็มีพี่น้อง บักหุ่งเตี้ย ถ้ามันใหญ่ขึ้นอีหลี ถ้ามันบ่เป็นหยัง ข้อยก็สิเอาเข้าไว้ในบ้าน เอาเข้าไว้ในบ้านว่ามันสิใหญ่บ่ มันตายแล้วก็แล้วไป ข้อยไปซื้อหน่วยสุกมันมา ข้อยมากิน ข้อยเลยมาหว่านลองเบิ่ง มันก็ขึ้นอยู่ ดอกอากลากอยู่พี่น้องเอ้ย พู้น กินลงไป บ่อึดกินดอก ซาสิกิน พู้น ผักหอม อึดบ่อยาก ต้นหอมก็หลายอยู่ ข้อยเก็บไปคั้นส้มกินพี่น้อง หลายหลาย อันนี้ต้นน้อยมันกำลังขึ้นใหม่ ข้อยบ่ค่อยได้อันนั้น หัวซามันปานใดดอกพี่น้อง บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังดอก บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยัง มันขึ้นของมันงามแหมพี่น้อง มือเฮามันเย็นมันก็งาม ข้อยบ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้พี่น้อง ข้อยบ่ได้ใส่ปุ๋ยจักเทื่อเลย ซื้อขี้ดินมานี่ ขี้ดินนี่บ่แม่นขี้ดินใหม่เด้พี่น้อง ขี้ดินแต่ปีก่อนพู้น ซื้อมาแต่ปีก่อนพู้น ปลูกแล้วก็เกิด เกิดแล้วก็ แต่ว่าข้อยเอาอันนั้นแหมพี่น้อง อันใบไม้ใบไหล อันผักเผือกที่ข้อยเก็บมาแล้ว ข้อยก็เอามากองไว้ในฮางมัน มันก็เฮ็ดให้มันงามนะพี่น้อง มันก็ขึ้นจั่งซี้แล้วข้อยก็ลก แล้วข้อยก็เอาเข้าไว้ในฮางมัน ทับถมเข้าไป ต้นนั้นคือสิเป็นบ่รอดแท้ บักถั่ว เหลืองเข้าเหลืองเข้าพี่น้อง บ่มีฝน คันฝนมาถืกมันก็จวดเจียดขึ้นโลดน่ะ ดกเติบอยู่พี่น้อง ก็สิได้ตำอยู่